มายังวะ มายังวะคิดว่าน่าจะมาแล้วนี่ นะฮะบอกดีว่าความเข็ดเนี่ยมันไม่มีนะครับถ้าคนเราไม่คิดที่จะเสี่ยงอะไรเลยนะครับเราก็จะไม่ได้ ในสิ่งที่เราต้องการนะครับดังนั้นเราจะทำการกดอีกห้าสิบกล่องนะครับในวันนี้นะครับผมนะว่าจะอะไรยังไงนะครับเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับห้าสิบกล่องนี้ มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าวันนี้นะครับขออย่างเดียวครับอะไรก็ได้ครับอย่าเอาซิเมต้าหยุดสักทีนะฮะหยุดเอาซิเมต้าให้ผมทีนะฮะคือต้องบอกว่าเมื่อวานนี่มาครบเลยนะทั้ง skin เก่า skin ใหม่นี่เรียกได้ว่ายกขโยงกันมากันเลยทีเดียวนะฮะมานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกล่องแรกครับผมใสๆกูกู รึบ นี่ฮะมาถึงเห็นไหมฮะ เราได้สิ่งที่เปิดตัวเปิดใจกันมาได้ดีกับได้ตัวที่เกี่ยวข้องกับการทหารนะเนี่ยผมได้รถถังครับผมนะฮะนี่ครับกล่องแรกก็เป็นนัยยะอันดีเลยครับ นะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับผมกล่องที่สองครับผมไหนวะเนี่ย โอ้เย่โอ้เย่ ทองไม่ออกเลยเย่ โอ้ยน้ำตาจะไหล
That's how you get tinnitus.
เอ้ยมานะครับมา ต่อไปครับ น้ำเงินมาเชียว โอ้ยมันจะเยี่ยบ่อย <laughs> มันจะเยี่ยบ่อยไปแล้วเออเยี่ยมาทำไมอีกเนี่ย <laughs> มาบ่อยจังวะ นี่อ๋อนี่เป็นไอคอนเฉยๆนะฮะ เออดูผิดนึกว่าเป็นเอ่อ voice line ไม่เอาเยี่ยอีกนะ เฮ้ยม่วงเว้ยมาเว้ย โอ้โหทองกุ้งกิ้งกุ้งกังเลยฮะ สี่กล่องนี่คือเงียบกริบนะครับชีวิตบัดซบเลยฮะสี่กี่ <laughs> สี่กล่องนี่ได้สัมผัสได้ถึงความเกลือฮะ คือผมยังไม่อยากเอาจริงนะที่ผมจะต้องเล่นของเล่นของอะไรนะฮะ ยังไม่ถึงภาวะเดือดร้อนเฮ้ยท่าเต้นท็อป เอ๊ะเอ๊ะมันท่าเต้นเป็นคนเมาเลยวะ ดูแบบโคตรเมาอ่ะโอ้ยโอ้ยเมาโอ้ย นะฮะ โอ้ยเมาโอ้ไม่ต้องเปิดเพลงประกอบแล้วว่ะแม่ อืมอืมนี่นี่หาหาเพลงประกอบกัน เออ <laughs> มันได้อยู่อ่ะ พอพอพอเดี๋ยวแม่งไม่ได้เปิดนะฮะ เอาเหอะ ให้แค่นี้พอนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยหกกล่อง หกกล่องก็ก็ก็ชัดแล้วอะว่าแม่งเลวร้ายมาก โอ้ยมาเป็นเงินเนี่ยยังไม่พ้นซิมไอคอนแม่งยังอ่ะโอเคโอเคอ่ะเปลี่ยนเป็นไอคอนซิมแล้วเนี่ย โอเคนะฮะมาฮอนเชิญนายเกลือมานะบัดนี้ฮะ เดี๋ยวจะได้ต้องมาแล้วอะจุดเนี้ย อืม
这个世界值得我们奋战。
อืม เฮ้ย เอ้ยมันที่มันได้วะ อ้า อู้ ในที่สุดมันก็ไม่ซ้ำไงคือมันก็ยังไม่ซ้ำไง โอ้ วันนี้ดีว่ะเปิดรายการมาถือว่าใช้ได้นะ กล่องแรกไม่ซ้ำถือว่าเป็นนิมิตใหม่มากในวงการเกม อีสปอร์ตกันเลยเดียวนะกับรายการนี้ครับผม โอ้นะฮะดีครับดีนะฮะดีครับถูกต้องแล้วฮะเอาของไม่ซ้ำมาให้ครับดีแล้วครับผม มา กล่องต่อไป อืมสองว่าง คิดในแง่ดีก็คือ ได้ skin ที่ยังไม่มีครับต้องเป็นคนคิดในแง่บวกครับผม นี่ไง บวกปุ๊บแม่งเอาเลย น้ำเงินล้วนๆ อ่ะเอาไป เออม่วง แล้วนี่อะไรอ่ะ ทำไมท่าเต้นมาท่า นี่นี่นี่ผมผมนึกถึงไอ้ท่านี้เลย <laughs> โอ้ยพอ เว้ย ดีดีดี ได้อะไรที่มันไม่ซ้ำก็โอเคฮะ นี่คือ จะให้แต่ซาเลียล้วนๆใช่ไหมฮะ จริงผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นมุกเก่านะครับ แต่ว่ามันผมต้องเล่นอีกรอบอ่ะ โอ้ ว่า ต้อง นิดนึงแล้วแหละ นิดนึงนะครับ ผม ต้องพึ่งพาบารมีของเจฟอีกรอบแล้วนะ เจฟครับ ผมเชื่อว่าวันนี้คุณทำได้ครับเจฟ จัดไป เลเจนด์ โอ้ คือมันเอามั่ว รัวๆเลย โอ้ยคือถ้ามันจะมารัวขนาดนี้นะ เออเอานี่คือ ท่าบัลเล่นะครับผมแล้วนี่ เออ ก็เป็นอีโมเก่านะฮะ อืม ยัง ยังอีก
Are you satisfied with your protection?
เออ แล้วแต่เลย ยังคงเงียบแต่ยังดีอ่ะมันไม่มาให้อารมณ์เสียไงเฮ้ย ขอมันก็ให้อะ แต่ว่ามันไม่ได้ให้แบบนี้ดิ ขอให้ก็ก็ก็ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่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 ถูกต้องนะครับผมไม่ไม่ถูกต้องมากๆนะ มันให้จริงนะครับ เฮ้ยมันรัวว่ะ โอ้ยวันนี้ว่ะวันนี้เขามาว่ะวันนี้เขามามากๆอ่ะโอ้ยสุดยอดไปเลย โอ้ย yes อืม อยากให้เอาจริงเป็นไงล่ะ โอ้ย เหลืออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยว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 ก่อนอื่นตอนนี้เราเหลือยี่สิบแปดกล่องนะครับ ตอนนี้เหลือทองกวาว เหลือ skin ทองกวาวนะครับจริงๆก็จ่ายด้วยโกนะครับผมตอนนี้ที่เหลือนะครับผมแล้วก็เออเหลืออะไรอีกวะ หาเหมยมีแล้วใช่ไหมเออเหลือฟาร่า เออเหลืออะไรอีกวะ เออผมนึกก่อน หมดแล้วปะเออจะครบแล้วนี่หว่าเปิดไปเปิดมา ว้าว เฮ้ย เอเซอร์ เฮ้ยให้ให้เราหน่อยเหอะจริงๆเราเราเมื่อวานนี่คือเรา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 เจ็บมากเลยนะเมื่อวานเราเราแบบเราเรารู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บ จิตใจเรามากเลยอะวันนี้คือเราต้องต้องให้เราแล้วแหละนาย เอ้ย อือหือเงิน เงินล้วนๆ เงินล้วนๆเอ้ย โอ้ยไม่ไม่ไม่เจ็บแล้วโอ้ไม่ไม่เจ็บโอ้ยเอามาอีกก็ได้นะเงินนะโอ้ยจะได้ไปซื้อให้ครบครบ เอ้ยไม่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 รู้สึกแย่ไม่รู้สึกแย่ feel good man feel good man พอบอกให้เงินแม่งก็เอาเงินให้เต็มๆครับของซ้ำรัวๆนะครับขอบคุณมาที่นี้ด้วยครับผม แม่ จักรแรต โอ้โหไพ่นี่จะครบวงแล้วมั้งเนี่ยถ้าครบไพ่ป่านนี้นี่ ไปเล่นพวกโป๊กโก้งโป๊กเกอร์ได้แล้วเนี่ย อืมพอบอกว่าเอาเงิน มันก็เอาเงินจริงๆเลย จริงจังว่ะ คือ มันก็เข้าใจนะว่าคืออยากให้เงินขอเงินก็ให้แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้จนถึงครบอีก สามพัน นึงก็คงจะแบบก็เข้าใจว่าอยากให้มันไปซื้อเป็น skin อะนะแต่ก็ได้เป็นตัวเลยก็ดีนะเจฟนะ นะเจฟนะ ยิ่งพูดเหมือนประชดอะ ผมก็บ่นอีกว่าได้ได้ขนาดนี้แล้วจะเอาอะไรอีกแต่ว่า นิดนึงอะนะขอ skin ก็ได้นะ เรียกได้ว่า รัวเลยอะ รัวเลยอะ เออเดี๋ยวไปเจอ skin ซ้ำสองร้อยนี่คือแบบกิบอะกิบจริง คือมันกวนตีนใช่ไหม โอ้ยแม่งเอ้ยอะไรนักหนากับซิมวะเนี่ย คือจะเอาให้ได้ใช่ไหมจะเล่นที่ไหนเล่นได้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเล่นไปทั้งวันเลย เดี๋ยว ลมไม่ดีละหงุดหงิด เอ้ยม่วง โอเคกล่องนี้เราให้อภัยเพราะเราไม่มีนะครับ ถึงจะเป็นอีโมเดิร์นโอเคไม่เป็นไร พอไม่ซ้ำ ได้เป็น Victory Post เออเอาเหอะ คือเห็นเป็นเมนซับใช่ไหม ก็เลยให้ซัดมาเยอะๆ ถ้ายังให้อีกกล่องหนึ่งมาซ้ำๆอย่างนี้นะแล้วกูจะเปลี่ยนเป็นซับน้ำตาแล้วนะไม่ไหวแล้วเนี่ยคือแบบ คือถ้าให้อย่างนี้นะ เอาโกมาตบหน้ากันเลยดีกว่าเจฟ ถ้าเจฟจะให้ผมอย่างนี้นะครับได้โปรดเอาโกมาตบหน้าผมแรงๆนะครับ ดีกว่าต้องได้ skin ซ้ำๆแบบนี้นะครับผมมันไม่ถูกต้องมากๆนะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสุดยอดว่ะโอ้ยรักเจฟโอ้ยสุดยอด โอ้โห สุดยอดจริงๆโอ้ย มาว่ะ วันนี้อ่ะเขา top form อ่ะโอ้โห แม่ ของเขาดีจริงๆอ่ะ เหลือเหลือทองกวาวเฮ้ยเดี๋ยวเราเอาเงินไปเปย์เดี๋ยวเราเอาโกไปเปย์นะ เอ้ย โอ้ยตื่นเต้น โอ้ยแบบนี้ดี ดีโอเคเลย นะ เฮ้ยทองกวาวเราได้อยู่แล้วไงเรามีเงินไปสู่ขอแล้วที่รักค่าผ่อนสองร้อยโกเนี่ย ต้องได้แล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เงิน เงินล้วนๆ เฮ้ยไว้ลายมาว่ะ ไว้ลายมาว่ะ skin ใหม่ที่ได้มาพร้อมกับไว้ลายอันใหม่นะฮะมีทุกอย่างครบใหม่ยกเว้นฝีมือเดิมๆ ไอคอนซิมไม่จะมาอีก มาอย่าลูกปืนซิมอ่ะ โอ้ ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไร เราได้ทุกสิ่งที่เราต้องการแล้ว แต่ว่านิดนึง ไหนๆกันไหนแล้วจะได้ไม่ต้องกลัวเป นะ เฮ้ยไอคอนนี่ จะหมดทุกตัวแล้วมั้งเนี่ยไอคอนทองเนี่ย โอ้ เวลาผ่านไปเร็วเนาะ ว่ากันว่าเวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ
So mean, honestly.
อ ทำไมมันดูแขวะๆวะไว้ลายเหมยเนี่ย โอเคจบ โอ้ ทองกวาว พี่มาแล้วทองกวาว โอ้ เอส โอ้ยเงินหาย โอ้ย ไปหมดสิ้นเวรกรรมชีวิตนี้พอจบเลิกครบเลิกต่อกันโอเคนะทองกวาวนะตอนนี้เราเดี๋ยว แต่มันเป็น skin หุ่นโง่ ช่างมันเถอะ ปล่อยไปตัวหนึ่งนะโอเคนะไม่ใช่นะรอรอรอไปก่อนนะลูกนะคือขาดอีกห้าร้อยไม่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 ต้องมีบทก็ได้จริงๆปล่อยปล่อยไปนะครับ ถือว่าไม่มีตัวไม่มีไม่มีตัวตนในเกมนะครับโอเคนะฮะ แต่ว่าเอาจริงนะมันมันโอเคแหละมันโอเคมากวันนี้ไม่เจ๊งแล้วกันไม่ไม่เจ๊งเลยมันมันมันดีมากนะครับผมนะก็เดี๋ยวอีกห้าร้อยไปไปเก็บโคไปเก็บโคซื้อบาเชียนเอาแล้วแต่ ไม่รู้ดิบาเชียนก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับนี่ คนดูก็บอกว่าแล้วทีมมึงคือคอนโซลแล้วทำไมมึงซื้อวะ <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่มารับชมกันมากนะครับขอบคุณ จี จี Keystore ด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากลองไปเปิดดูนะครับแล้วก็อาจจะไม่สะดวกเรื่องแบบบัตรเครดิตบัตรเครดิตนะครับก็มี จี จี Keystore ครับขายบัตรเครดิตการ์ดอยู่นะครับก็สามารถไปจับจองกันได้ที่ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม นั่นเองนะครับผมนะก็ไปละวันนี้ไปเล่นก่อนแล้วกันวันนี้รู้สึกดีมากเลยอ่ะ รู้สึกทุกอย่างดูสดใสไปหมดเลยอ่ะเรามีทองกวาวอยู่ในมือของเราแล้วอ่ะมันก็รู้สึกซาบซ่าไปทั้งตัวนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมวันนี้นะครับผม SunWaltz นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมครับผมสวัสดีครับ เย้